อีกหนึ่งที่อีกหนึ่งตำนานกรอบเหมือนกัน
อืม
กล้วยทอด
นี่อร่อยนะ
อยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดตามกันเลยฮะ
วันนี้จะพาไปกินกล้วยทอดที่หลาย ๆ คนยกให้เป็นอันดับหนึ่งกัน ร้านนี้ชื่อว่ากล้วยทอดแม่จงดีตลาดหัวกุญแจ คือร้านนี้เปิดมานานมาก กล้วยของเขาก็จะคัดมันเป็นกล้วยที่เกือบจะสุกแล้ว ก็จะทำให้เนื้อกล้วยไม่แข็งจนเกินไปแล้วก็ออกหวานนิด ๆ แล้วทุกคนดูเขาทอดสีน้ำมันใสมาก ทอดเสร็จเขาก็จะสะเด็ดน้ำมันแบบนี้เลย หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะเอาไปพักไว้อีกแป๊บหนึ่งตอนที่เขาพักกล้วยเนี่ยเขาจะเอามาผึ่งพัดลมไว้ ซึ่งจากนั้นก็จะได้กล้วยทอดที่สีเหลืองทองอร่ามน่ากินแบบนี้เลยค่ะ
นี่ก็กรอบแต่ไม่ต้องฝันแตกหรอกนะ
นี่ เออ
กรอบอร่อยกำลังดีคุณผู้ชมฮะ
ดีค่ะ
เขาบอกว่าเป็นร้านกล้วยทอดยืนหนึ่งของชลบุรี
โอ้โห
ไม่ได้แค่ยืนหนึ่งอย่างเดียวนะ ยืนกินตรงนั้นด้วย
เออแล้วก็ยืนทอดด้วยค่ะ
ถูกต้องฮะโอ้โหร้านนี้ชื่อว่าร้านกล้วยทอดแม่จงดีอยู่แถวตลาดหัวกุญแจอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีเปิดขายมานานตั้ง30 ปีแล้วนะเขาบอกว่ากล้วยทอดของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเรียกได้ว่าน้ำมันของเขาเนี่ยก็เชื่อถือไว้ใจได้
ค่ะ
มันใส กิ๊ก
เออดูสิน่าทาน
น่ากินน่าทานเขาว่าอย่างนั้นและเคล็ดลับที่ทำให้แป้งของร้านนี้กรอบมากคือการเอาไปผึ่งพัดลม
ค่ะ อา
อารมณ์เหมือนไป สะบั
อา
ดน้ำมันออกไง
ให้มันแห้ง
มันจะกรอบอร่อยขายอยู่ที่ชิ้นนะ5 ชิ้นนะ
ๆค่ะ
5 ชิ้น20 บาทโอ้โหบอกเลยว่าดีมากๆและอย่างที่ดูคอมเมนต์กับคลิปนี้นะเขาบอกว่าหลายคนเคยไปกินตั้งแต่เด็กบางคนกินหน้ากระทะเลย
เออ อืม
ต่อให้ร้อนก็ไม่เป็นไร
ค่ะ เป่านิดนึงเถอะพ่อคุณเออมันจะลวกปากเอาซะ
อ่ะงั้นไปลองความอร่อยกันได้นะคุณผู้ชมนะกับร้านกล้วยทอดแม่จงดี ยังไงซะขอขอบคุณภาพนี้ด้วยที่อุตส่าห์ไปรีวิวให้กับเรานะครับคุณ
ค่ะ
TikTok ที่ใช้ชื่อว่า naeat.on the earth
อืมชื่อยาวชื่อ
on the earth on the earth on the earth
ยาวแต่ตามไปดูแล้วกัน ตอนแรกนึกว่าอยู่กรุงเทพจะได้ไปหาซื้อทานแต่ว่าอยู่ต่างจังหวัด
นะ ชลบุรี
เออมีโอกาสเดี๋ยวแวะไป
ก็มีโอกาส ถ้าไปเที่ยวลองแวะไปทานกันดูนะครับ
ค่ะ มีกล้วยมีมันนั่นด้วยมีหลากหลายทีเดียว
ใช่แล้วล่ะครับ
ค่ะ